สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับสวัสดี FC พี่จ่าทุกๆท่านนะครับ มื้อนี้ครับบรรยากาศตอน3 โมงนะครับมาลุ้น งัวออกลูกนำกันครับเป็นงัวของ พี่จ่าเองนะครับงัวคอกนะครับบ่ได้ขายตัวนี้นะครับเป็นน้องกำไลเป็นสาวทองแรกครับ ในใบสมเพิ่นนะครับเป็นเพิ่นสมกับเจ้า ทองแดงนะครับ แต่ว่าแต่ นะครับไม่ ในใบกำหนดคลอดเพิ่นนะตั้งแต่วันที่3แล้วพี่น้อง มันเลยมาหลายโพด นะครับมันสิออกมาเป็นทองแดงหรือเป็นทองดำนะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะครับ น้องเริ่มมีอาการตั้งแต่บ่าย2 โมง บ่ายโมงครึ่งเริ่มน้ำเดิน เริ่มบ่กินหญ้าเริ่มลุกเดี๋ยวลุกเดี๋ยวย่างห้วนนะพี่น้องถีบท้องเจ้าของนะครับคือมันแปลก นะครับเพศกับบวมลั่นลงเบิดล่ะพี่น้องนะครับเป็นน้องกำไลครับอายุกับพี่จ่ากับสิประมาณ น่าสิ5 เดือนได้นะครับซื้อมาตอนอายุ ตอนมาท้อง4 เดือนกว่าอันนี้บ่ได้สมกับพี่จ่านี่ครับพี่จ่าได้ใบสมนี่มา นี่ครับ เจ้าทองแดงนะครับเจ้าทองแดง ในใบกำหนดคลอดเพิ่น2 มีนาพี่น้องมื้อนี้วันที่24แล้ว ผ่านมา20โอ้มันเลยมาหลายพี่น้องกับบ่แน่นะครับพี่น้องกับบ่แน่นะครับหลายท่านเป็นคือผมบ่ ครบ10 เดือนพอดีสมวันที่24สมวันที่24 พฤษภานะครับครบ10 เดือนพอดีนะครับมาลุ้นกันว่าสิเป็น ทองดำหรือเป็นทองแดงนะครับ น้ำค่ำออกเลยผมโมโหว่าน้ำค่ำมันแตกบ่ผมก็มาบ่ทันนะครับเห็นน้ำเป็นแบบ ขุ่นๆนะพี่น้องว่าน้ำเดินพ้นมันครับ เดี๋ยวสิมาลุ้นน้ำกันว่าสิเป็นตัวแม่ตัวเถิกหรือทองดำทองแดงนะครับ ซื้อมาบ่ได้สมเองเอาลองเบิ่งนะครับน้องกำไล รายละเอียดตัวนี้ก็สูง144ครับเป็นสาวทองแหลกนะครับซื้อกะหลายเติบแพงอยู่พี่น้องซื้อว่าเป็นแม่พันธุ์นะครับเพิ่นหูดี ตอนนี้อาการเพิ่นกะ นอนบ่ได้พี่น้องนอนข้าวนึงกับลูกนะครับเพศบวมแล้วนะครับน้ำนี่เดินแล้วน้ำไหลออกหลายเทื่อแล้ว เพิ่นกะ คือมันแปลกๆพี่น้องนะครับหญ้าก็บ่กินแล้ว มาดูน้ำกันนะครับว่า เพิ่นสิออกมาแบบใดนะครับขอให้ปลอดภัยไปก่อนนะครับพี่จ่ากันที่เฝ้าเพิ่นนี่ละนะครับอยู่ในคอกนี่ละ นี่ท้องเอาท้องแดงนะครับ เดี๋ยวเฮามาลุ้นน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อนะครับบรรยากาศตอนบ่าย 3 กว่าๆพี่จ่าปทุมราชเป็นงัวพี่จ่าเองมาลุ้นกันนะครับ น้องกำไลคลอดเรียบร้อยครับพี่น้องหลังจากรอคอยมาตั้งแต่บ่าย 2บ่าย 3ครับ ออกเรียบร้อยครับ เป็นเพศเมียครับพี่น้องครับพี่จ่าดีใจร้ายครับ นี่เขาเจ้าว่าเขาเจ้าสม ทองแดงมาพี่น้องคือบ่ ออกมาได้10 นาทีพี่น้องสู้หัวล่ะนะครับแข็งแรงไร นะครับเพิ่น แม่เพิ่นบ่สามารถที่จะเบ่งได้ครับพี่น้องเบ่งบ่ออกก็เถื่อพี่จ่าก็เลยล่วงเห็นเล็บเพิ่นก็เลยล่วงนะครับ ปรากฏว่ามันโตใหญ่นะครับก็เลยซอยป่าครับผมดึงขาเพิ่นป่าค่อยๆนะครับพี่น้องเริ่ม จิมิเพิ่นนะครับดึงซอยกัน ประมาณ5 นาทีออกนะครับ ออกมาได้เพศเมียครับพี่น้อง อู้ ใหญ่แฮง ต้องบอกว่าใหญ่แล้วก็แดงเข้มพร้อมครับ ผมคิดว่านาเขาเจ้าน่าจะสมมาอีหลีนะครับ เป็นลูกสาวของเจ้าทองแดงอีหลีคักๆเลยล่ะพี่น้อง นี่ครับ เพิ่นเลยกำหนดมา 2 อาทิตย์ เลยกำหนดมา 2 อาทิตย์นะครับ แดงเข้ม โครงสร้างแบบใหญ่พี่น้อง ตอนนี้แม่เพิ่นก็นอนเมื่อยนะครับ เพิ่นลุกกันละ แต่เพิ่งนอนเมื่อกี้นี่ นอนเฟียลูก ลูกก็พยายามสิชูหัวนะครับ พยายามลุก 15 นาที ออกมาได้ 15 นาทีนะครับ ถือว่าแข็งแรง ดีใจหลายครับพี่น้องครับ แดงเข้มๆ เป็นบรามันลูกผสมครับ ลูกเจ้าน้องกำไลครับพี่น้อง สุดยอด แข็งแรงดี นี่ครับ แข้งขาแบบใหญ่เลย ว่างัวตัวผู้นะพี่น้อง นี่ครับ แม่เพิ่นก็ฮู้ๆ แล้วพี่น้อง บ่ซนบ่หยัง บ่ห่วงลูกครับ เพราะว่าอยู่กับพี่จาก็โดนนะครับ พี่จาก็เลือกงัวฮู้สิ เอ้า <laughs> คิดทวนแล้วพี่น้อง จักหน่อยอีกประมาณครึ่งชั่วโมง ชั่วโมงหนึ่งเพิ่นก็สิลุกกินนมเพิ่น น้องกำไลครับ เดี๋ยวช่วงอื่นเช้าก็สิถ่ายให้เบิ่งอีกทีหนึ่งนะครับพี่น้อง ตอนนี้กลางคืน ออกตอนทุ่มครึ่งนะครับ เก็บประมาณบ่าย 2 บ่าย 3 ออกทุ่มครึ่ง บ่ฮู้ว่าน้ำคร่ำมันแตกตอนใดนะครับ พี่จาก็สิเฝ้าน้องงัวแหละครับพี่น้อง มื้อแลงนี่นะครับ เฝ้าน้องงัวแล้ว เอานะครับ แข็งแรงบ่พี่น้อง ลูกเจ้าทองแดงนะครับ ลูกเจ้าทองแดง นี่ครับ นี่ตาฮักบ่พี่น้อง แม่พันธุ์อีกตัวหนึ่งนะครับ ในคอกพี่จายินดีต้อนรับสมาชิกใหม่ครับ ตัวเมีย แดงเข้ม ขาใหญ่ แข้งขาวันตัวผู้นี่ ฮู้พี่น้องนะครับ บ่ซนบ่หยัง น้องกำไล เอานะครับ ดีใจหลาย